สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการเล่นไมโครง่ายๆ ลองมาดูเลยครับ
เห็นปะเริ่ม ไม่มี โอ้โห สุดยอด เป็นไปได้ยังไง
รีเพย์ครับ อีกรอบ
โอ้ เทคนิคที่เป็นอย่างนี้ก็คือ เราจะใช้ความไวในการพลิกมือนะครับ จากข้างนี้ เหรียญต้องเอาไว้ในลักษณะนี้นะครับ ใช้ความเร็วในการพลิก <laughs> ประมาณนี้นะครับ ต้องอาศัยความรวดเร็วในการเทคนิคในการทำนะครับ ครับ
วันนี้ของผมก็ขอจบการ โชว์เพียงแค่นี้ครับ
ลาก่อน